สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม คลิปวันนี้นะครับมารีวิวอะไรกันนะครับ วันนี้มารีวิวบอร์ดแปลงนะครับบอร์ดแปลงนะครับวันนี้ไม่ได้เป็นการแปลงนะครับ แต่เป็นการแก้ปัญหาในบางอาการเวลาเราใส่บอร์ดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับที่เราได้เจอนะครับผมเครื่อง เวลาเราแปลงใส่บอร์ดรุ่นนี้เสร็จนะครับ ที่เราเจอก็คือกด power เสร็จนะครับ กด start ใบพัดก็จะหมุนเลยนะครับ ปกติกด power แล้วกด start น้ำจะเข้านะครับ นี่นะครับ ถ้าอย่างนี้คือปกตินะครับ แต่ในเคสที่ว่ากด power แล้วก็กด start ใบพัดทำงานเลยนะครับ ให้ปิดเครื่องให้ปิด power นะครับ แล้วก็ให้ทำตามนี้นะครับผม ก็เราก็ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าเป็นเพราะอะไรเราเปลี่ยนบอร์ดใหม่ก็แล้วก็เป็นนะครับ เปลี่ยนหน้ากากทั้งชุดทั้งบอร์ดก็เป็น เปลี่ยน pressure ด้านหลังก็เป็นนะครับ ก็อาจจะเป็นบอร์ด รถนี้มีปัญหาทั้งรถหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีวิธีแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ นะครับ ให้กด power นะครับ แล้วก็กดโปรแกรมนะครับ ให้เหลือแต่วอตอย่างเดียวนะครับ แล้วกด start นะครับ สักพักน้ำจะไหลนะครับสักพักน้ำจะไหล แล้วก็กด หลังจากน้ำไหลแล้วก็กดโปรแกรม2ดวงที่ดับนี้ให้ติดครบฟัง นะครับ ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องก็จะโหมดสู่โหมดการทำงานปกตินะครับ ก็ วิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมกด นะครับ power นะครับ กดโปรแกรมให้เหลือวอตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กด start นะครับ น้ำก็จะไหลนะครับ แล้วก็กด2ดวงที่ดับให้ติด ครบทุกดวงนะครับ นี่นะครับให้กลับสู่โหมดนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ต้องกดแล้วนะครับ รอบหลังนี้ นะครับ พอกดครบเต็มทั้งสามดวงแล้วก็เครื่องมันจะทำงานเองนะครับจนจบนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ กรณีเปิดเครื่องกดสตาร์ทแล้วใบพัดทำงานเลยนะครับ หาสาเหตุไม่เจอนะครับ เปลี่ยนบอร์ดแล้วก็ไม่หาย เปลี่ยน pressure แล้วก็ไม่หายนะครับ ก็ให้แก้ไขกันตามนี้นะครับผม ก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ